จากชลบุรีครับ ติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับประมาณกลางปีที่แล้วเริ่มติดตามมานะครับแล้วก็ก็ดูมาตลอดนะครับสนใจแล้วก็เราก็ดูรุ่นไว้ที่เราต้องการแล้วแล้วเราก็ก็พยายามดูไลฟ์สดนะครับว่า ที อาร์ คาร์ มีการอัปเดตยังไงบ้างก็ดูมาเรื่อยๆนะครับพยายามติดตามไลฟ์สดมาเรื่อยๆก็เลยตัดสินใจว่าเออเราเราอยากได้รถแล้วก็เลยมาที่ ที อาร์ คาร์ เลยครับมาที่ที่ดูที่เดียวแล้วก็มาที่นี่ที่เดียวเลย ก็ก็ไม่แตกต่างครับเหมือนเหมือนเหมือนกับที่การไลฟ์สดเลยก็คืองานมีรถให้เลือกเยอะมากเราสามารถตัดสินใจได้เลยวันนั้นก็คือก็มั่นใจว่ามาเราต้องได้รถแน่ๆเราก็ได้รถจริงๆนะครับ รู้สึกดีนะครับเพราะว่าการต้อนรับทุกคนให้ให้การต้อนรับดีมากแล้วก็มีรถให้เราเลือกเยอะแล้วก็มีการแนะนำให้เราทุกอย่างเลยแนะนำว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างไม่เท่าไหร่ชี้แจงรายละเอียดให้เราค่อนข้างชัดเจนครับก็เลยทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายเลยก็คือว่ามาต้องได้รถแล้วก็ได้รถจริงๆตัดสินใจง่ายมากนะครับ ตอบโจทย์คือหนึ่งดีไซน์ดีไซน์แล้วก็ภายในที่มันกว้างขวางแล้วก็มันมันสะอาดรถมันสะอาดแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับสวยมากสวยสวยกับที่ที่เราอยากได้จริงๆ ก็ใครที่อยากได้รถนะครับมีที่ที่ ที อาร์ คาร์ มีให้เลือกเยอะมากมีทุกรุ่นแล้วก็มีให้เราสามารถเลือกได้หลายคันเราชอบใจคันไหนเราเราอยากได้คันไหนเนี่ยคือมีให้เลือกทุกรุ่นเลยครับสวยมากสวยมากรถสวยจริงๆครับที่ ที อาร์ คาร์ ครับครับสวัสดีครับได้สวัสดี